ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง เคว้งดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจดเย็นต้องเป็นคนดีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง วันที่ปัญหาหอบภาระเข้ามาข่มเหง ได้แต่บอกใจตัวเอง ไม่ให้หยุดฝัน
ความทุกข์นี้มันดีนะ ถ้าคนรู้จัก ควรจะขอบคุณมันที่มันทุกข์มันยากนะ มันสอนเราให้รู้จักศีลจักธรรม วิสังหราหรัง เอเก เอกเจนัญจะ โอสธัง ยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนหนึ่ง แต่มันจะกลายเป็นยาอันวิเศษสำหรับรักษาโรคอีกคนหนึ่ง ความทุกข์นี่เหมือนยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนโง่ แต่มันอาจจะเป็นธรรมโอสถสำหรับคนฉลาด อาศัยความทุกข์นั้นมาเป็นบทเรียนแล้วปฏิบัติธรรม ก็จะได้พบสัจธรรมอันประเสริฐ พระอริยเจ้าพระอรหันต์เมื่อท่านจะตาย มีจำนวนไม่น้อยท่านจะเบิ่งตามองโลกอย่างเต็มตา
ถ้าหากว่าไม่ได้งานที่กระบี่ที่สมัครไว้ก็มาช่วยพี่สาวผ่าหมากแลกข้าวนะครับ ไม่ได้จ้างนะครับ เพราะพี่สาวก็ไม่ค่อยมีตังค์จ้าง ผมก็เลยขอแค่ผ่าเสร็จแล้วก็กินข้าวนะครับ ช่วยๆ กันครับ เราพี่น้องกัน ก็ช่วยพี่เกือบทุกปีนะครับ ไม่เคยเอาตังค์แกสักครั้งนะ เพราะแกก็ไม่มี แต่วันไหนที่ผมไม่มีกิน พี่สาวก็ซื้อให้กินนะครับ พี่น้องกัน เหลือกันแค่สองคนแล้วนะครับ คนน้องคนท้องก็หลับบนฟากฟ้าแล้วตอนนี้ ก็เหลือแค่เราสองคนพี่น้องที่ต้องช่วยเหลือกันครับ ถ้าหากว่าไม่ได้งานที่กระบี่ก็มาช่วยพี่สาวผ่าหมากครับ ก็รอนะครับ ถ้าไม่ได้งานที่กระบี่ก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดผ่าหมากให้ดูเลยครับ แต่ถ้าไลฟ์ขายของเนี่ยผมว่าผมจะไม่ไลฟ์แล้วนะ เลิกไลฟ์ขายของแล้ว เพราะว่ามัน เบื่อนะครับ มันเบื่อ ผมเบื่อกับการที่ต้องมานั่งไลฟ์แหกปากขายของนะครับผม ก็เลยอยากไลฟ์แบบสไตล์การทำงานให้ดูกัน เพราะเรามีดีกว่านั้นแล้ว ผมเชื่อว่าตัวเองมีดีกว่านั้น มีดีคือเราสามารถทำงานให้โลกเห็น ให้คนทั่วประเทศ ไม่ว่าเป็นญี่ปุ่น ไทย ลาว พม่า เพราะว่าคนที่ดูผมเนี่ย 10 กว่าประเทศ เกือบจะทุกคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รักกันนะครับ